สวัสดีจ้าเด็กๆป สาม จ๋าวันนี้เราเรียนการลบที่มีการกระจายใช้หนังสือเรียนคณิตศาสตร์สสวทเด็กๆหยิบขึ้นมาเลย แล้วงานในวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณหนูจะบอกในคลิปนะ ตั้งใจเรียนดีๆนะจ๊ะ ไปเลย
เด็กๆคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบที่มีการกระจายกันนะคะ เดี๋ยวคุณหมิวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างทั้งหมด สาม ข้อ สี่ ข้อ สาม สี่ ข้อนะ แล้วให้เด็กๆไปทำเองเป็นการบ้าน วันนี้จะมีการบ้านด้วย การบ้านจะในต้องทำในไหน เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ อ่ะเด็กๆคะมาทวนกัน การลบนะคะ คราวที่แล้วเราการลบเราของเราเนี่ยจะไม่มีการกระจาย แต่พอมาวันนี้เนี่ยการลบของเราก็จะมีการกระจายนะจ๊ะ ด้านบนเนี่ยนะจะต้องเป็นเลขมากเสมอ เด็กๆจำไว้เลย ดอกจันร้อยล้านดวงข้างบนนะคะ จะต้องเป็นเลขมากเสมอ ถ้าด้านบนเป็นเลขน้อยมันจะลบข้างล่างไม่ได้ อย่างเช่นเราไปซื้อไอติมที่ร้านสะดวกซื้อหรือว่าที่ไหนก็ได้ ราคาสิบบาท เรามีเงินห้าบาทเนี้ย เราไปซื้อไม่ได้ เพราะว่าเรามีเงินไม่พอใช่ไหมลูก เหมือนกัน การลบก็เช่นเดียวกัน ถ้าด้านบนนะคะ มันน้อยกว่าด้านล่าง แสดงว่าเราซื้อไม่ได้ลูก เราจะต้องไปขอมาจากข้างหน้าอีกทีหนึ่ง เป็นยังไงงั้นไปดูกันเลย อ่ะเด็กๆมาดูนะจ๊ะ สี่แปดสามสี่ ลบด้วยหนึ่งเก้าห้าสาม เราลบจากด้านหลังมาด้าน อุ้ยขอโทษค่ะ เราลบจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ เราลบจากข้างหลังมาด้านหน้า สี่ลบสามก่อน สี่ลบสามลบได้ เพราะด้านบนมันมากกว่า เราลบได้นะจ๊ะ สี่ลบสามเหลือเท่าไหร่ เหลือหนึ่งใส่เลย ฟึบ ตรงนี้ให้ตรงกัน คราวนี้บรรทัดต่อไป ก็ไม่ใช่บรรทัดต่อไป หลักต่อไปหลักสิบ สามลบห้า สามมันน้อยกว่าห้า มันลบได้ไหม เมื่อกี้ครูหมิวเพิ่งบอกว่าด้านบนจะต้องทำไมกว่า ด้านบนจะต้องมากกว่า สามมันน้อยกว่าห้า เพราะฉะนั้นมันลบไม่ได้นะคะ สามมันลบไม่ได้ มันก็เลยไปขอมาจากด้านหน้าอีกทีหนึ่ง แปดตัวนี้ให้ยืม ไม่ใช่ให้ยืมขอโทษค่ะ ให้ ทำไมครูหมิวบอกว่าให้ยืมไม่ได้ ถ้าการยืมเราต้องคืน แต่นี่เราขอไปเลย สามเลยไปขอจากแปด ขอกระจาย จำคำนี้ให้ดี ขอกระจายไป ขอกระจายไปให้หน่อย แปดตัวนี้เหลือเจ็ด เพราะมันลบไปหนึ่ง ขอกระจายหน่อยจ้า เจ็ด แปดมันให้ไปหนึ่งใช่ไหมลูก หนึ่งที่เขาให้มา กระจายมาไว้ด้านหน้าเลยจ้ะ ตรงนี้ ฟังใหม่นะคะ สามมันลบห้าไม่ได้ เพราะสามมันน้อยกว่า สามเลยไปขอกระจายมาจากแปด เจ้าแปดใจดี เจ้าแปดให้ไปหนึ่ง แปดลบหนึ่งที่เขาเขาขอไป ตัวเองก็เลยเหลือเจ็ด แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด หนึ่งที่ให้เขาไปกระจายไปอยู่ด้านหน้าแทน อยู่ข้างหน้าเลขสามแทน โอเค นี่มาอยู่ข้างหน้าเลขสามแล้ว อ่ะคราวนี้นะคะ สิบสามลบห้า เอา สิบสาม ไว้ในใจชูมือขึ้นมาห้า การลบคือการนับถอยหลัง การถอยหลังลงไป การเอาออกไป การถอยหลัง การบวกคือการไปข้างหน้า เรานับเพิ่มไปด้านหน้า คราวนี้การลบมันคือถอยหลังใช่ไหมลูก เราเอา สิบสามลบห้า สิบสาม ไว้ในใจชูมือขึ้นมาห้า เราจะนับถอยหลังไปห้า เก้า สิบสาม แล้ว สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เราใส่ลงไปเลย แปด ชึบ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบเก้า แปด อ่ะ ถูกต้อง คราวนี้ เจ็ดลบเก้า ลูก ตัวต่อไปคือ เจ็ดลบเก้า ทำไมคุณหมิวไม่เอา แปดลบเก้า เพราะ แปด มันโดนฆ่าทิ้งแล้ว ตัวไหนที่โดนฆ่าทิ้งเราจะไม่สนใจมันเลย ตัวไหนที่โดนฆ่าทิ้งแล้วเราจะไม่สนใจมันเลยนะคะ เจ็ดลบเก้า ลบได้ไหมเอ่ย ลบไม่ได้ เจ็ดเลยไปทำยังไงดีเด็กๆว่ามันไปขอจากไหนดีลูก ขอกระจายมาจากไหนดี ไปขอกระจายมาจากข้างหน้าเซ่ ข้างหน้ามีตั้งสี่ สี่ตัวนี้ให้เข้าไปตัวเองเหลือ สาม หนึ่งที่เขาขอกระจายมาเราเอาไปไว้ข้างหน้าเลขเจ็ดเลย เหมือนตัวสามเมื่อกี้เอาไปไว้ข้างหน้า สิบเจ็ดลบเก้า คราวนี้ สิบเจ็ด เมื่อกี้หนึ่งมันให้มาแล้วใช่ไหม หนึ่งเขาให้มาเอามาไว้ข้างหน้าเลขเจ็ดเลย สิบเจ็ดลบเก้าได้เท่าไหร่คะ สิบเจ็ดแล้วชูมือขึ้นมาเก้า ชูมาเลย สิบเจ็ดแล้ว สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด ใส่แปดตรงนี้ ชึบ เรียบร้อย สิบเจ็ด นับถอยหลังไปเก้า ชูมือขึ้นมาเก้า สิบเจ็ดแล้ว สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด โอเค สามลบหนึ่งเหลือสอง ง่ายมาก คำตอบในข้อนี้คือ สองพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด โอเคไหม ตัวไหนที่มันมากกว่าไม่ได้ ข้างบนมันจะจำเป็น ข้างบนจำเป็นจะต้องมากกว่าใช่ไหมลูก แต่ปรากฏว่าข้างบนมันน้อยกว่า เราต้องมีการไปขอกระจายมาจากด้านหน้า ไปขอมาปุ๊บ ตัวเองลบไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่เขียน หนึ่งที่เขาให้มา แล้วเอาไปใส่ข้างหน้า ตัวเลขที่เขาขอ โอเคไหมคะ โอเค เดี๋ยวคุณหมิวจะมีตัวอย่างให้ดูอีก เราเปิดไปที่หน้า สามสิบเจ็ด เลยจ้ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า สามสิบเจ็ด เลย เดี๋ยวคุณหมิวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ไม่ยาก หรือเปล่า ไม่ยาก <laughs> คราวนี้เด็กๆค่ะ แปดลบห้า แปดลบห้า ทำยังไงเอ่ย แปดลบห้าก็ง่ายมากเลย เอาชูมือขึ้นไป แปดลบไปห้าเหลือสาม ใส่ฟึบ สี่ลบสอง สี่ลบไปสองเหลือสอง ใส่ฟึบ เจ็ดลบเก้า เอาแล้ว คุณหมิวบอกว่าด้านบนมันจะต้องทำไมกว่านะ มันจะต้องมากกว่าแต่เจ็ดกับเก้าอันไหนมากกว่า เก้ามันมากกว่าเพราะฉะนั้นลบไม่ได้ลูกเจ็ดเลยต้องไปขอกระจายมาไปขอกระจายมาจากตัวไหนแล้วนะ ข้างหน้าเพราะข้างหลังมันลบไปเสร็จแล้วหกตัวนี้ ให้เข้าไปตัวเองเหลือเท่าไหร่ ห้าหกลบไปหนึ่ง หนึ่งที่ให้เข้าไปเนี่ยที่เขาขอมาแล้วเราให้เข้าไปเนี่ยหนึ่งเอาไปวางไว้ตรงไหนลูก ตรงนี้ โอ้ยเขียนไม่สวยเลยหนึ่ง นี่วางไว้ตรงนี้ หนึ่งเอาไปวางไว้ข้างหน้าตัวที่ขอตัวเองลบไปหนึ่งโอเคนะสิบเจ็ดลบเก้าเหลือเท่าไหร่คะสิบเจ็ดลบเก้าสิบเจ็ดแล้วชูมือขึ้นมาเก้า สิบเจ็ดแล้วเราจะนับถอยหลังไปเก้านะ สิบเจ็ดแล้วสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเราใส่เลข แปด ห้าลบสองเหลือสามใส่เลยฟึบ สามแปดสอง สาม โอเคไหมสามแปดสองสาม โอเค อย่าลืมนะนี่ไม่พอด้านบนมันจะต้องมากกว่าด้านบนเนี่ยที่คุณอยู่ระบายแดงๆเนี่ยนะมันจะต้องมากกว่าถ้ามันไม่มากกว่ามันต้องไปขอมาจากข้างหน้านะคะ เออตัวเองก็จะลดไปหนึ่ง ด้านหน้าที่เขาให้มาไปใส่ตัวที่ขอ โอเค มาดูข้อที่สอง ห้าหนึ่งเก้าหกลบหนึ่งสองสามเจ็ด ง่ายๆเราจะทำเหมือนเดิมแต่คุณหมูจะจะ ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนเด็กๆตั้งใจดูดีๆนะจ๊ะด้านบนมันจะต้องมากกว่าเสมอใช่ไหมอย่าลืมนะ ด้านบนจะต้องมากกว่าฝั่งด้านบนจะต้องมากกว่านะคะ หก ลบเจ็ดลบได้ไหมคะ หกลบเจ็ดลบได้คุณมิวได้หนึ่ง ใครมาแบบนี้จะตีเลยนะคะจะตีเลยตีก้นเลยเด็กๆคะหกลบเจ็ด หกมันน้อยกว่าเจ็ดใช่ไหมคะมันลบไม่ได้ลูก หกมันน้อยกว่าเจ็ดมันลบไม่ได้มันไปขอดีกว่าแล้วต้องไปขอใครเด็กๆว่าเราต้องไปขอใครคะ ไปขอตัวข้างหน้าใช่แล้วไปขอกระจายมาจากตัวข้างหน้าตัวข้างหน้าให้ตัวเองเหลือแปดให้เขาไปหนึ่งเอาหนึ่งมาใส่ตรงไหนลูกเอาหนึ่งมาใส่ตรงนี้ฟึบ โอเคไหมสิบหกลบเจ็ด สิบหกไว้ในใจชูมือขึ้นมาเจ็ด ทับนับถอยหลังไปเจ็ดเก้านะสิบหกนับถอยหลังไปเจ็ดนะชูมือมาเจ็ดแล้วนะจะหักนิ้วไปหน่อยนะหักไปทีละนิ้วนะสิบหกแล้วสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้า เอาเก้ามาใส่ แปดลบสามง่ายมากเหลือห้า หนึ่งลบสองเหลือหนึ่งค่ะครูว้ายไม่ใช่ ด้านบนมันจะต้องมากกว่าแต่หนึ่งมันน้อยกว่ามันต้องไปขอมาลูกตัวนี้ไปขอเจ้าห้าไปขอข้างหน้ามาห้านี้เหลือสี่ หนึ่งที่เขาให้มาเอามาใส่ไว้ข้างหน้า สิบเอ็ดลบสอง สิบเอ็ดแล้วสิบเก้า เก้าตัวนี้ สี่ลบหนึ่งเหลือสาม เป็น สาม เก้า ห้า เก้า นะคะ สาม เก้า ห้า เก้า อย่างนี้นะ ใส่จุลภาคให้ด้วย จุลภาคใส่ลูกน้ำให้ด้วย โอเคนะ อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายหน้าที่ สามสิบแปด นะคะ อันนี้จะเขาจะให้เราเขียนเอง หก โอ้ย เนี่ยดีกว่าเนาะ เอาสีอะไรดี เขียวบ้าง ฟ้าบ้าง ฟ้าบ้าง ฟ้า น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินบ้าง หก หก หนึ่ง ห้า ลบกับ เวลาเราวางเลขอย่าลืมนะคะ ต้องวางให้ตรงกันนะ หลักหน่วยกับหลักหน่วย หลักหน่วยด้านหลังคือเลขอะไรลูก เลขสาม หน่วย เราใส่ตรงนี้ สิบ แล้วก็ร้อย โอเค เออ หน่วยสิบร้อยอย่าหลงนะ ถ้าเด็กๆวางเลขผิดปุ๊บผิดทันทีเลย ไม่ต้องคิดเลย <laughs> นะจ๊ะ จะเสียเวลาเลยนะ อ่ะ คราวนี้เรามาลบกันนะ ด้านบนมันจะต้องทำไมกว่า เด็กๆตอบให้ชื่นใจเสียงดังๆ ด้านบนมันจะต้องมากกว่า จำไว้ด้านบนจะต้องมากกว่า อ่ะ คราวนี้เรามาดูทีละตัว ห้าลบสามได้สอง หนึ่งลบสองได้หนึ่ง เฮ้ย ใช่เปล่า ไม่ใช่ หนึ่งมันน้อยกว่าสองนะจ๊ะ หนึ่งมันน้อยกว่าสอง เพราะฉะนั้นหนึ่งต้องไปขอมาลูก ไปขอกระจายมาจากด้านหน้า ด้านหน้าให้ไปตัวเองเหลือห้า หนึ่งที่เขาให้มาเราใส่ด้านหน้า ฟึบตรงนี้ สิบเอ็ด ลบสอง สิบเอ็ด ไว้ในใจชูมือขึ้นมาสอง นับถอยหลังไปสอง สิบเอ็ด แล้ว สิบ เก้า ใส่เก้าเลย ห้าลบห้าเหลือ ศูนย์ ตัวต่อไป หก ไม่มีตัวลบดึงลงมาได้เลยค่ะ ฟึบ คำตอบก็คือ หก ศูนย์ เก้า สอง เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว หกพันเก้าสิบสอง จำไว้นะคะ ด้านบนจะต้องมากกว่า จะต้องมากกว่าด้านล่างถึงจะลบกันได้ ถ้ามันไม่มากกว่า ไม่เป็นไร ไปขอกระจายมาจากตัวก่อนหน้าเรา ไปขอกระจายมาจากตัวด้านหน้า เสร็จแล้วตัวเองที่ให้เขาไปเนี่ยนะ ลดไปหนึ่ง หนึ่งที่ให้ที่เราได้รับมา เอาวางไว้ข้างหน้าตัวนั้น นี่ไงคะ อย่างเช่นนี้ เห็นไหม เอาหนึ่งมาไว้ข้างหน้า ตัวเองลบไปหนึ่งเหลือห้า แล้วก็ลบกันได้เลย เวลาลบเอาไว้ในใจด้านบน ชูนิ้วขึ้นมา แล้วเวลาลบเราต้องนับถอยหลัง เวลาบวกเราก็นับข้างหน้า แค่นี้เอง โอเคไหมคะ คราวนี้มาถึงการบ้าน การบ้านที่ครูหมิวจะให้ทำเด็กๆขา การบ้าน มีสองหน้า คือหน้า สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด ทำมาสองหน้าทำให้ถูก ใครทำผิดอยู่ ใครทำล่วงหน้าไปนะคะ ผิดอยู่ รบกวนแก้ไขด้วยนะคะ ทำล่วงหน้าไม่เป็นไร แต่ว่าแก้ไขด้วยนะ เพราะครูหมิวสอนใหม่แล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้คณิตศาสตร์ป สาม เรื่องการลบที่มีการกระจาย ครูหมิวพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คาบหน้า บ๊ายบายค่ะ